នាងខ្ញុំជាកូនខ្មែរមួយរូបសូមសម្ដែងការដឹងគុណទៅដល់ថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ដែលបានយកសន្តិភាពជូនប្រទេសកម្ពុជា និងសូមសម្ដែងការដឹងគុណដល់វីរបុរសដែលក្លាហានលះបង់ឈាមស្រស់និងលះបង់ជីវិត និងសូមសម្ដែងការដឹងគុណទៅដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធដែលបានលះបង់ជីវិតជូនប្រទេសកម្ពុជា និងយកសន្តិភាពជូនប្រទេសកម្ពុជា។
สำบายดี สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง สาวเขมรคนนี้ออกมาอัดคลิป ร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด แต่ว่าเขาพูดภาษาเขมรเลยฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าคนไหนที่ฟังภาษาเขมรรู้เรื่องแล้วก็แปลออกมา ก็แปลออกมาให้ฟังหน่อยว่าเขาแปลว่ายังไง แต่รู้ท่าทางสาวเขมรคนนี้ เขาน่าจะพูดถึงเรื่องการต่อสู้กันหรือว่ายิงรบกัน เพราะว่าสาวเขมรคนนี้ร้องไห้ ร้องไห้หนักมากแล้วก็ถือธงของเขมรออกมาพูดเป็นภาษาเขมรแล้วก็ยกมือ ยกมือแล้วก็ถือธงไทย ล่าสุดตอนนี้ พี่น้องประชาชนของเขมรเดือดร้อนหนัก ในเมื่อการสู้รบครั้งนี้ยังไม่จบ ทำให้พี่น้องประชาชนเขมรพากันอดอดอยากอยากแทบไม่มีอาหารเสบียงที่จะกินแล้ว ทหารที่กำลังสู้รบกับฝั่งไทย ข้าวของหรือว่าอาหารจะกินแทบจะไม่มี เพราะคนไทยเอาจริง เลยทำให้คนเขมร ประชาชนเขมรเดือดร้อนกันทั้งประเทศ เพราะเขมรไม่ยอมที่จะหยุดยิง ล่าสุดพูดว่าจะหยุดยิง จะหยุดยิง แต่ว่าพอคนไทยสงบ คนเขมรกลับยิงปืนใส่ไม่ยั้ง ทำให้คนไทยต้องเอาจริง แล้วทำให้คนเขมรพากันออกมาอัดคลิป ร้องไห้ ขอโทษ ขอให้คนไทยเห็นใจ ขอให้คนไทยหยุดยิงได้ไหม แล้วทีทหารของคุณ ยิงใส่ประชาชนพี่น้องคนไทย ทำไมพวกคุณไม่คิดบ้าง ว่าเขาจะเดือดร้อน หรือจะ หรือจะเดือดร้อนแล้วก็มีการสูญเสีย พอคนไทยเอาจริง พอคนไทยเอาจริง กลับออกมาร้องไห้ ออกมาขอโทษ ขอให้คนไทยเห็นใจ ขอโอกาสจากคนไทย แต่ที่พวกคุณยิงใส่พี่น้องประชาชนไทย คุณคือคิดเห็นใจบ้างไหมว่าพี่น้องประชาชนคนไทย จะเสียครอบครัว เสียพ่อแม่พี่น้อง คนไทยต้องเสียเลือด แล้วทำไมคุณตอนที่คุณทำ ทำไมคุณไม่คิดบ้าง ว่าคนอื่นเขาก็เจ็บเหมือนกัน แต่พอคนไทยเอาจริง กลับสู้ไม่ไหว ต้องพึ่งไสยศาสตร์ ไม่ไล่ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยกล พึ่งไสยศาสตร์ทำของใส่ ทำของใส่แม่ทัพภาคที่2ของประเทศไทย เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดของใส่ประเทศไทยพี่น้อง ตามที่ข่าวรายงานนะมาว่า ประเทศไทยกับประเทศเขมรนะสิมีการหยุดยิงกันเกิดขึ้น สิมีการหยุดยิงกันเกิดขึ้น พอคนไทยสงบ แต่คนเขมรก็บ่หยุดเพียงส่ำนี้พี่น้อง ก็ยังบ่หยุดเพียงส่ำนี้ ยังมีการยิงลูกปืนใส่บ่ยั้งเลยพี่น้อง ยิงปืนใส่บ่ยั้ง แล้วคนไทยเพิ่นก็บ่อยู่นิ่งพี่น้องเอ้ย ทหารของประเทศไทยนะเพิ่นมีการฝึกฝนมาอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย มีการฝึกฝนมาในอย่างดี บ่ว่าสิเป็นน้ำท่วม คนไทยก็พร้อมที่สิรับมือ บ่ว่าสิเป็นการสู้รบในครั้งนี้ คนไทยก็พร้อมที่สิสู้เพื่อชาติ สู้เพื่อชาติ สู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนของคนไทย เพราะว่าคนไทยเป็นคนที่ฮักชาติฮักประชาธิปไตยพี่น้อง ในการสู้รบในครั้งนี้ บ่ว่าสิเป็นข้าวปลาอาหารแห้ง คนไทยก็พร้อมที่สิซัพพอร์ตกันพี่น้อง ทหารที่ไปอยู่ติดชายแดน ก็ได้กินอิ่มทุกมื้อ บ่ได้มีการอดๆอยากๆ คือฝั่งเขมร คือฝั่งตรงข้ามพี่น้อง คือฝั่งตรงข้าม ต้องอยู่แบบอดๆอยากๆ แบบข้าวปลาอาหารแห้งสิกินก็บ่มีพี่น้อง สาวน้ำเห็นทหารน่ะ ลางคนก็ต้มหอยกินพี่น้อง ต้มหอยหรือว่าผัดผักกิน พอแบบพอบรรเทาชีวิตให้มีการสู้รบในครั้งนี้หั้นนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย สาวน้ำเห็นแล้วก็อดน้ำตาไหลนำพวกเขมรบ่ได้ อดน้ำตาไหลบ่ได้ เพราะว่าประชาชนเขมรน่ะ ลางคนเพิ่นก็บ่ได้ฮู้อีโหน่อีเหน่หั้นนะพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็ฮักคนไทยได๋ ลางคนเพิ่น คนที่บ่ฮักก็ยังว่าเพิ่นก็ปากดีไปพี่น้อง แต่ส่วนคนที่ฮักคนไทยน่ะก็มีหลาย แล้วก็บ่อยากให้คนไทยกับคนกัมพูชาน่ะสู้รบกัน แบบบ่ฮู้วิธีสิเฮ็ดแนวใดแดะพี่น้องก็พากันออกมาอัดคลิป เห็นเต็ม TikTok เลยพี่น้องเห็นเต็ม TikTok เลยนะ สารพัดรายงานล่าสุด ว่ากัมพูชาเสียชีวิตแล้วจากปะทะกัน รอยืนยันอย่างเป็นทางการพุ่นนะพี่น้องก็คือสู้รบกันไปก็มีแต่ความสูญเสีย ก็มีแต่ความสูญเสียแม่นบ่พี่น้องเพราะว่าบ่มีทางใดที่สิสู้ประเทศไทยได้เลย แค่คิดก็แพ้แล้วนะพี่น้อง แต่ว่าคนเขมรก็ยังอวดดีอวดเก่ง บ่ยอมหยุดเพียงส่ำนี้ ถ้ายอมหยุด คนไทยก็น่าสิพร้อมที่สิจับมือพร้อมที่สิให้อภัยถ้าคิดผิดแล้วรู้สึกผิดหรือว่าคิดผิดแล้วรู้จัก อันว่าตัวเองผิดแล้วยอมรับผิดคนไทยก็พร้อมที่สิ ให้อภัยแล้วก็ให้ส่งข้าวปลาอาหารแห้งให้เนาะพี่น้องเพราะว่า สิ่งของแต่ละอย่างบ่ว่าสิเขาเป็น อาหารแห้งต่างๆข้าวปลาอาหารแห้งก็แม่นนำเข้าจากประเทศไทยประเทศไทยนี่นำออกน่ะหลายเด้พี่น้องเอ้ยคือบ้านสาวน้ำนี่ก็กินแต่ของไทยว่าสิเป็น กระป๋องปลากระป๋องมาม่าพวก สิ่งต่างๆอุปกรณ์การใช้นี่แม่นนำเข้าจากประเทศไทยเบิด ถ้าเป็นศัตรูกับประเทศไทยปึ๊บ เจ้าจะเดือดร้อนพี่น้องเอ้ยเจ้าสิเดือดร้อนเพราะว่า เจ้าสิบ่มีแนวกินว่าซั่นซะจะอดเพราะว่าประเทศเจ้าผลิต กับปลากระป๋องกินบ่เป็นผลิต สิ่งของต่างๆที่คนไทยผลิตได้เจ้า บ่สามารถผลิตกินเองได้พี่น้องเจ้าต้องนำเข้าจากประเทศอื่นมาใช้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดสิมีเรื่องกับคนไทยพี่น้องเอ้ยอย่าคิดสิมีเรื่องกับคนไทยเพราะว่าคนไทยนะเพิ่นพร้อมสู้อยู่แล้วบ่ว่าสิทุกๆสถานการณ์ใดเพิ่นพร้อมสู้พร้อมลุย คนไทยบ่แม่นสิคิดว่าอยากเล่น งานได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า สิเป็นเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นคนไทยพร้อมที่สิรับมือทุกสถานการณ์เลยพี่น้องเอ้ย สนามเองก็ติดตามข่าวตลอดเลย แบบว่าทุกสถานการณ์คนไทยพร้อมที่สิรับมือบ่ต้องไปพึ่งพาประเทศอื่น บ่ต้องรอให้ประเทศอื่นมาช่วยเหลือเวลาเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นคนไทยเพิ่นรับมือ เองหมดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเพิ่นก็ ส่งกำลังใจให้ พี่น้องทหารที่อยู่ติดชายแดนส่งกำลังใจให้ส่ง ส่งแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องทหาร แต่กลับกันประเทศเขมรกลับบ่มีหยังเลยพี่น้อง มีแต่ออกมาฮ้องไห้ขอความเห็นใจ แล้วก็บอกว่าขอร้องคนไทย ให้คนไทยหยุดยิง เพราะว่าประเทศเขมรบ่มีอาวุธครบไม้ครบมือ แล้วอยากให้คนไทยนะสู้กันจึงซึ่งหน้าเพิ่นว่า เตเตเนาะพี่น้อง คนไทยคือบ่คิดสิได้เด่นสมกับปกคือประเทศเขมร คนไทยก็แค่ใส่ปืนที่มันทันสมัยหรืออุปกรณ์ทันสมัย ประเทศตัวเองบ่มีแล้วก็ออกมาขอร้องอยากให้สู้กันแบบ ซึ่งๆหน้ามันยังเป็นซึ่งๆหน้าพี่น้องในเมื่อคนไทยบ่ได้เป็นคนเปิดฉากยิงก่อน คนเขมรเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนพอตัวเองจะพ่ายแพ้แล้วก็กลับมาโทษให้คนไทย ทุกๆอย่างที่มันบ่ดีก็ทิมให้คนไทยเบิดพี่น้องให้คนไทยหับ แต่ว่าตัวเองนะดี สิ่งใดที่มันผิดโยนให้หมู่พี่น้องนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าคนเขมรเชื่อใจบ่ได้ คนประเทศเขมรเชื่อใจบ่ได้ บ่น่าไว้วางใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเด้อพี่น้องจังได๋ก็ ฝากคลิปนี้ ให้